ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ DIY อีกหนึ่งวันครับวันนี้ผมก็มากอบ DIY ช่วยลูกน้องเพราะว่าทำไม่ทันกันเลยทีเดียวครับผม DIY เพราะออเดอร์ก็แน่นแล้วในการในงานในช่วงนี้ครับในเนี้ยยากมากครับรายละเอียดแบบสุดจัดครับผมแบบสุดๆครับไม่ว่าเป็นการขัน volume ครับให้ตรงล็อกเห็นไหมครับผมใส่สวิตช์ทดสอบแบตแล้วก็อุปสรรคมีทุกอย่างไม่ว่าเป็นชุดเช็คแบตครับผมเขามาอย่างนี้นะครับผมครับเราต้องมาแปลงใส่หลอดที่เขาให้มาอีกครับผมผมก็ยังงงอยู่เลยเป็นอย่างนี้ <laughs> สำหรับ DIY ของเราครับผมครับอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าเป็นสวิตช์ครับผมไหมครับตัวชาร์จแบตหัวใจหลักสำคัญครับนี่อีกหนึ่งตัวครับผมครับอันนี้ก็เป็นตัวแบตเตอรี่ครับทำหน้าที่จ่ายไฟให้ของเขาครับผมครับแบตเตอรี่ก็เป็นส่วนสำคัญในการทำให้วงจร error ครับหลักๆแบตเตอรี่ได้เลย การใส่แบตแต่ลูกครับสำคัญนะครับผมครับสำหรับ เอฟ ซี มือใหม่ที่หัดมาทำ DIY อย่างแบตสี่ก้อนนี้ครับผมก่อนใส่ต้องวัดไฟทุกครั้งนะครับผมให้ไฟเท่ากันครับผมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ไฟต้องเท่ากันครับถ้าก้อนใดก้อนหนึ่งน้อยกว่าครับตัวนี้แหละครับตัวสำคัญครับ บี เอ็ม เอส จะเป็นตัวไฟไม่จ่ายวงจรครับผมนี่แหละคือปัญหาหลักตอนแรกที่เราทำครับคือเริ่มต้นจากการมารู้ครับผมเพิ่งเข้ามาในวงการแบตเตอรี่ก็ไม่นานครับผมครับตอนนี้ก็เริ่มเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างครับผมเรียนรู้ด้วยตัวเองดูปรึกษาคนนั้นบ้างคนนี้บ้างครับอย่าอายที่จะถามครับผมก็ถามถามทุกที่ครับถามมาเจอปัญหาปุ๊บเราก็ถามครับผมแล้วเราก็นำมาแก้ปัญหาในงานเราให้ดีมากขึ้นครับมาเรามาเริ่มต่อกันเลยครับผมครับ ยากครับงานตัวนี้ทำด้วยมือทุกอย่างนะครับผมครับสุดยอด ยอมรับผมว่ายากจริงๆครับยอมรับว่ายากเลยครับผมเพราะว่าทุกจุดเราต้องทำด้วยมือทุกอย่างครับผมครับไม่มีอะไรเสียบมาให้ครับผมอย่าง power ผมก็เสียบปริ้นมาแล้วอัตโนมัติแล้วครับผมเพียงแค่มาลงเป็นกล่องเฉยแต่ตัวนี้ครับใหม่ทุกอย่างครับการเดินสายอะไรต้องทำใหม่ทั้งหมดครับทำให้การทำงานช้าครับผมรุ่นนี้อาจจะเป็น delay อยู่นะครับเนี่ยรุ่นนี้อาจจะเป็น delay อยู่แต่รุ่นต่อไปผมจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดแล้วครับเพราะว่า delay มีปัญหาตรงมันเวลาเราเปิดปุ๊บแล้วทำให้ delay มันทำงานช้าประมาณในการหน่วงทำให้ตัวนี้ error ได้ครับผมแต่แล้วก็มีการแก้ปัญหาแล้วครับผมสำหรับการใส่ delay ครับ การแก้ปัญหาครับก็ C ตัวเดียวครับผมนะครับ C ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับตัวเดียวครับคอมสวิตช์นะครับผมคอมสวิตช์เพื่อให้เวลาเปิดครับเขาจะไม่กระชากไฟ บี เอ็ม เอส ครับผม บี เอ็ม เอส ก็เวลาไฟกระชากเขาก็ตัดนะครับผมครับจ่ายไฟเกินเขาก็ตัดครับผมก็เลยนำอุปกรณ์ตัวนี้ครับมาใส่สวิตช์กันกระชากครับผมครับก็เหมือนกับ power พี เอ ที่ผมใช้ครับต้องมี C นี้ไว้ครับหนึ่งตัวตรงสวิตช์เพื่อกันไฟกระชากครับ อ่าเรามาดูกันสวิตช์ตรงไหนครับ คอมสวิตช์เลยครับนี่สวิตช์ตรงนี้ครับผมคอมสวิตช์เลยครับ สำหรับคนที่เจอปัญหาตรงนี้ก็สามารถนำไปแก้ไขได้ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ตัวใหญ่ครับแล้วก็ตัวนี้คอมเลยครับคอมสวิตช์เลยครับผมครับ ตัวนี้ก็ยากพอสมควรครับทำเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วปิดตูดแล้ว มีลมออกก็ต้องแกะไอแกะออกครับเพื่อ ลดแรงลมออกให้มากสุดครับตู้ตัวนี้มันใบเล็กแล้วก็ดอกเล็กครับผมครับห้องปิดเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดถ้ามีลมออกนิดๆหน่อยก็ส่งผลต่อเสียงได้ทันทีครับผมครับถือว่าเป็นจุดที่หนักครับผมในการทำงานตัวนี้ครับผมจุดที่หนักครับแต่ก็สนุกครับสนุกจะได้ทำครับผมสนุกมาก ครับพอลองเสร็จแล้วครับนี่ชุดแหลกลองของเรานะครับผมครับลองเพื่อไม่ให้เสียงออกไม่รบกวนเวลาเราทำงานครับพอลองเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาตรงนี้ครับชาร์จแบตดูนะครับผมว่าแบตเข้าหรือเปล่าครับผมครับอันนี้ก็ตัวนี้ก็ชาร์จจนแบตหมดแล้วครับแล้วก็มาชาร์จครับไปว่าชาร์จใช้ได้ครับอย่างตัวนี้ครับผมตัวนี้เห็นไหมครับผมเราเช็คหลอดไฟครับอันนี้แบตสามก้อนครับแล้วก็ชาร์จให้ลูกค้าไว้ครับผมนี่ครับผมนี่ครับ อย่างตัวนี้ก็แบตหมดแล้วเหมือนกัน เห็นไหมครับเราก็เปิดจนแบตหมดแล้วก็มาชาร์จดูว่า ไฟตัวนี้สามารถทำงานได้ไหมครับผมโอ้ยากครับงานตัวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับห้าถึงหกถึงเจ็ดตัวต่อวันในการส่งแต่ออเดอร์เข้าครับวันละสิบกว่าใบกันเลยทีเดียวครับผมครับตอนนี้ถ้าอยากส่งทันตามนั้นลูกค้าหนึ่งก็ต้องประกอบให้ได้วันละสิบห้าใบต่อวันครับจะส่งตามเป๊ะทุกอย่างครับตอนนี้ก็เริ่มช็อตแล้วครับตอนนี้ครับในการส่งว่าการประกอบของเราได้วันละเจ็ดใบแปดใบเท่านั้นครับผมครับถ้าทำโอด้วยก็น่าจะได้วันละสิบห้าถึงยี่สิบใบครับทำโอด้วยตอนนี้กำลังเริ่มผลิตทำโอแล้วตอนนี้ครับผมเพื่องานประกอบ ดี ไอ วาย ให้ทันครับผมตอนนี้